อยากกินเบอร์เกอร์
อ่า
จะกินเบอร์เกอร์ ไม่กินอย่างอื่น
จบอันนี้ของของจริง
แต่ว่าพี่อยากกินพิซซ่า
ไม่ ไม่เอาอยากกินเบอร์เกอร์
แต่มันก็แป้งเหมือนกันไง
ไม่เอาอยากกินเบอร์เกอร์อยากกินเนื้ออ้วนๆไง
เอ้าเราก็สั่งพิซซ่าที่มันมีหน้าเนื้อไง
ไม่เอาอยากกินเบอร์เกอร์ไงขนมปังอย่างเงี้ยเท้าๆกันหน้าของโปรดไงไม่ได้ชอบกินพิซซ่าพิซซ่ามันอืด
เอาก็
ไม่ชอบกินขอบพิซซ่าไม่อร่อยชอบกินเบอร์เกอร์
อ่า เริ่มท้อ
<laughs> เริ่มเริ่มแบบ
ไม่
กินเลย
ดันเลือกพิซซ่าที่มันคล้ายกันซะอีก
แล้วเราจะเลือกส้มตำ
เออนะกินพิซซ่าดีกว่าพิซซ่ามันเยอะกว่าด้วยมันอิ่มแล้วมันคุ้มนะ
อืม งั้นวันงั้นวันนี้กินเบอร์เกอร์พรุ่งนี้กินพิซซ่า หรือ ตอนนี้กินเบอร์เกอร์คืนนี้กินพิซซ่า อยากกินเบอร์เกอร์ตอนนี้อ่ะ
นี่คือการแสดงใช่ไหม
ฉันว่าเป็นการตัดพ้ออะนะคะอะแต่ว่าจริงๆแล้วสั่งได้ทั้งสองเมนูเพราะ